มีสมาธิ
ค่ะ
เพราะ มีสติมีสมาธิมีปัญญาสิ่งที่เข้ามาหาจิตหาใจของเรา เมื่อเรารู้แล้วมันก็จะดับหายไปนี่นี่แหละความสุขมันก็เกิดเพราะเรารู้ทันความคิด
ค่ะ
รู้ทันอารมณ์นั่นแหละ นะ เพราะปฏิบัติธรรมก็ หมายความว่าอารมณ์ความคิดนี่ถ้าเราไม่รู้ มันก็เหมือนสิ่งที่เข้ามาทำร้ายจิตใจของเรานี่แหละ
ค่ะ
นะอย่างเรื่องปัญหา ในเรื่องการเรื่องงานเรื่องครอบครัว ถ้าเราไม่รู้ เราก็ไปคิดต่อ ปัญหา เมื่อคิดต่อมากๆจิตของเรามันก็ทุกข์มาก
ค่ะ
ยิ่งคิดมากจิตของเราก็จะวุ่นวายมาก แต่ถ้าเราความคิดมาแล้วเรารู้มันดับจิตเราไม่ไปคิดต่อ ถ้ารู้แล้วมันดับจิตไม่คิดต่อ ปัญหามันก็ดับความทุกข์มันก็ดับ ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เพราะเรารู้แล้วปล่อยมันออกไป ถ้าคนไม่รู้ก็อันไหนเกิดขึ้นก็เก็บมาคิดต่อหมด อันไหนเกิดขึ้นก็เก็บมาไว้ในจิตในใจ หมดทุกอย่างทุกเรื่องทุกราว แบบนี้จิตมันก็มีแต่ความวุ่นวายมีแต่ความอึดอัดก็มีแต่ความทุกข์เท่านั้นเอง แต่ถ้ารู้อารมณ์ความเกิดขึ้นก็รู้รู้ดับมันปล่อยไปแล้วดิ มันจะมาทำร้ายเราได้ไหม ปัญหาก็เช่นเดียวกัน <laughs> มันเกิดที่ใจของเราเรารู้แล้วมันดับไปแล้วปัญหามันจะมาทำร้ายจิตใจของเราได้ไหมไม่ได้
ค่ะ
เมื่อเรารู้เกิดรู้ดับรู้เกิดรู้ดับเนี่ยเราก็มีความสุข จิตของเราก็สงบมีความสุข แต่ถ้าเราเผลอเมื่อไหร่ ไม่มีสติเมื่อไหร่ ไม่มีสมาธิมันก็ไม่มีปัญญาภายในเข้าใจไหมล่ะไม่มีปัญญารู้เห็นเกิดดับ ทีนี้เราก็เอาแต่ความคิดเอาอารมณ์มาปรุงแต่งอยู่ภายในจิตในใจของเรา เนี่ยมันก็วุ่นวายอยู่อย่างนั้นนั่นแหละปฏิบัติธรรมก็เพื่อให้จิตของเรานี้ มันช่วยเหลือตนเองได้
ค่ะ
ตอนนี้เดินจงกรมไหม ไปบ้านเดินจงกรมไหม
เดินจงกรม ตอนนี้ไม่ค่อยได้เดินค่ะแต่ว่าถ้า มีเวลาก็ท่องธาตุสี่ แต่พักหลังๆเวลาท่องธาตุสี่ชอบง่วงท่องได้
อืม
ประมาณสิบยี่สิบรอบนะคะแล้วก็จะหลับเลย
<laughs> แล้วเราก็ปล่อยให้มันหลับไปเลย
ค่ะ ตื่นตื่นขึ้นมา
<laughs> เออ
ก็
แล้วท่องการท่องนี้เดินท่องหรือนั่งท่อง
เวลาขับรถก็ท่องค่ะเวลาที่ไม่ได้ทำอะไรก็ท่อง
ถ้าขับรถนี่มันง่วงไหม เวลาท่อง
มีนะคะ
ก็มีนะ
ค่ะ
คือมีนี่บางทีจิตมันยังไม่เป็นสมาธิ
เผลอใช่ไหมคะ
อันไหน
มันเผลอไป
มันไม่ยังไม่เป็นสมาธิ
เวลาท่องไปบางทีก็เหมือน เหมือน เหมือนสะดุ้งขึ้นมา บอกไม่ถูกอะค่ะ เวลาท่องไปเนี่ย
อืม
ขับรถไป เหมือนใจลอยนะคะ
ใจลอย
ใช่
แล้วก็มีสติสะดุ้งขึ้นมา
ใช่ค่ะใช่
<laughs> แต่จะลอยบ่อยนะขับรถนะ <laughs> แล้วมันอันตรายเข้าใจไหมล่ะ
แต่ส่วนใหญ่ถ้าเวลาท่องก็ เวลาที่เงียบๆที่เราท่องจริงๆคือจะเป็นเวลาขับรถค่ะเพราะว่างานของโยมต้องขับรถตลอด
อืมก็ใช้เวลานั้นนั่นแหละ
เวลาไปหาลูกค้าใช่เวลากลับบ้าน ก็จะเป็นก่อนนอนค่ะ
อืม
เวลากลับบ้านจะเป็นก่อนนอนแล้วก็ตื่นนอนขึ้นมาก็จะท่อง
อืม
ถ้า ถ้ามีสตินะคะถ้านึกขึ้นได้ค่ะ
อืม
เพราะโยมจะตื่นประมาณตีสี่ตีห้าแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร
เดินจงกรมเลยทีหลังเดินจงกรม
อ๋อแต่ไม่ได้เดินนะคะ
เดินจงกรมด้วยแล้วก็ท่องธาตุสี่ไปด้วยรู้การรู้สึกตัว
อ๋อ
ในการเคลื่อนไหวไปด้วย
ตื่นทุกวันค่ะตีสี่ตีห้า
เออ ถ้าตื่นมาแล้วเราท่องธาตุสี่เดินจงกรมรู้ความคิดอารมณ์เกิดดับนี่มันจะได้ประโยชน์เข้าใจไหมล่ะทีนี้นะ
อ๋อแต่จะนอนท่องอะค่ะนอนท่องธาตุสี่
อืม ลุกขึ้นสักหน่อย
เลือกนั่งใช่ไหมคะ
ลุกขึ้นเดินสักหน่อย
โอเคค่ะ
มันจะได้มีกำลังทั้งร่างกาย <laughs> แล้วก็มีกำลังจิตกำลังใจดีขึ้นเข้าใจไหมล่ะทีนี้นะ
อ๋อค่ะ
ก็เหมือนเราเดินนั่นแหละนะมันก็เหมือนทำให้จิตของเรามัน รู้สึกว่ามันกระตุ้นตนเองเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
คือมันจะไม่ขี้เกียจขี้คร้านเข้าใจไหมล่ะทีนี้นะ
ค่ะ
บางคนจะให้เดินก็ขี้เกียจซะอย่างนี้นะแต่ขี้เกียจไม่ได้ดีนะล่ะเออแต่ไปเดินจงกรมไม่ได้ดีนะขี้เกียจไม่นอนท่องอันนี้มันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่
อ่าใช่โยมก็รู้สึกอยู่
อืม เพราะร่างกายเรามันไม่กระปรี้กระเปร่าอะไรหรอกนะมันไม่ไม่เบิกบานเท่าไหร่
ค่ะ ถ้าเดินนี่จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ
อืม
แต่ถ้าวันธรรมดาโยมจะไม่ค่อยมีเวลาเดินเลย จะ
แล้วเวลา
ท่องอย่างเดียว
เวลาเวลาเลิกงานนี้ ค่ำๆมานี้ได้ทำอะไรไหม
ไม่ได้ทำอะไรค่ะเลิกงานมากินทำนู่นทำนี่แล้วก็นอน สองทุ่มครึ่งสามทุ่มก็นอนแล้ว
<laughs> ก็ ก็ปีก็ปีกับเวลานั้นแหละไปทำจงกรมสักสามสิบนาทีเข้าใจไหมล่ะทีนี้นั่น
อ๋อ โอเคค่ะ
<laughs> จะไงเราก็ต้องนอนอยู่แล้วแหละแต่ก่อนจะนอนเนี่ยเอามันสักสามสิบนาทีก่อน
ค่ะ
สร้างความกระตุ้นให้กับร่างกายของเราด้วยเข้าใจไหมล่ะมันจะได้ไม่ไม่ไปหลงอยู่กับการกินการนอนมากเกินไปเข้าใจไหม
โอเค เดี๋ยว ตอนเย็นก่อนนอนเดี๋ยวจะมาเดินหน้าบ้านค่ะ
อืม ความเผลอมันจะน้อยลง
ค่ะ
ถ้ายอมเกียรติเดินจงกรมนะรู้สึกตัวไม่ต้องเพ่งไม่ต้องจ้องนะการเดินนะ
เดินเหมือนเราเดินปกติ
เดินเดินเหมือนเดินเล่นธรรมดาแต่ว่ารู้สึกตัวการเคลื่อนไหวไปด้วย
ค่ะ
มันสติมันอยู่จุดไหนก็วิญญาณเขาเรียกว่าวิญญาณไปไปรู้สิ่งไหนสติก็รู้สิ่งนั้นนั่นแหละ ก็คือมันแวบไปทางขาก็รู้ขามาทางตาก็รู้ตากัน
อืม แต่ถ้าเราทำงานบ้านเรามีสติเราก็เหมือนเดินจงกรมใช่ไหมคะ
มันก็เหมือนเดินจงกรมแต่จิตมันไปแบ่งกับงานไปส่วนหนึ่ง
อ๋อไม่ได้โฟกัส
มันยัง ใช่ใช่มันยังไม่ได้เต็มที่เข้าใจไหมล่ะ
อ๋อไม่ได้โฟกัสเต็มที่อ่ะ
เออคือห้าสิบ อยู่ที่งานห้าสิบอยู่ที่การรู้สึกตัวมันจะไม่ได้เต็มร้อยเหมือนจงกรม
ใช่ อ๋อ
จงกรมนี่เหมือนเหมือนเอาจิตของเรามันแนบกับการเคลื่อนไหวโดยตรงหมดแล้ว
เหมือนลืมทุกอย่างออกไปเลย
ใช่ใช่เอาทุกอย่างออกไปหมดแล้วเนี่ยมันจะได้สมาธิตั้งมั่นดีกว่าไวกว่า
อ๋อ อ๋อค่ะ
เข้าใจไหมล่ะถามว่ารู้สึกตัวเหมือนเดินจงกรมไหม ก็เหมือนอยู่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ก็รู้สึกตัวเหมือนกันแหละแต่จงกรมนี่มันจะแนบกว่าเพราะเราได้ปล่อยวางสิ่ง ภาระสิ่งอื่นออกไปแล้วเข้าใจไหมล่ะ
อ๋อค่ะ
อย่างเราทำงานเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จิตของเราแบ่งไปที่งานเข้าใจไหมล่ะทีนี้นะ ใช่ไหมล่ะมันไม่ได้มันไม่ได้มาจ่ออยู่กับการปฏิบัติรู้การเคลื่อนไหวเท่าไหร่หรอกคือมันจะไป
อืมใช่ค่ะ
ไปสนใจเรื่องงานแล้วมันเหมือนเหมือนที่เราไปส่งจิตไปข้างนอกกันแหละนะมันจะไม่ได้เต็มร้อยเท่าไหร่ แต่จงกรมนี่มันไม่ว่าเราปลดออกไปแล้วเนี่ยไอ้ภาระการงานเนี่ยเราก็มาเพียรรู้การเคลื่อนไหวของเรามันจะได้เต็มร้อยเข้าใจไหมล่ะ
อืม ถ้าสมมติเหมือนเราเดินออกกำลังกายอย่างเงี้ยก็เหมือนเราเดินจงกรมใช่ไหมคะ
ออกกำลังกายก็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 เหมือน เดินจงกรมนั่นแหละเหมือนมากกว่า
เนาะ เหมือน
ทุกอย่าง
เพราะถ้า
ถ้าทำงานนี่ไม่เหมือนทำงานไม่เหมือนเพราะจิตแบ่งไปอยู่ที่งาน
ถ้าเรา
ถ้าเดินเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยก็เหมือนเดินจงกรม
สักหกโมงอย่างเงี้ยค่ะหกโมงเช้าอย่างเงี้ย
อืมใช่ อย่างครูบาเดินธุดงค์มันก็เหมือนเดินจงกรมแหละเพราะมันปลดภาระภายนอกออกไปแล้ว
เนาะ ค่ะ
ก็เดินไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยเพียงแต่ไม่ได้กลับตัวแค่นั้นเองก็เดินไปเรื่อยแค่นั้นเอง
ค่ะ
เราเดินเล่นเนี่ย รู้สึกตัวก็เหมือนเดินจงกรมนั่นแหละ
อื
นะ
มค่ะ
นี่ก็ก็เหมือนเหมือนมากกว่า มากกว่า แต่ถ้าทำงานนี่ไม่ใช่แล้วเพราะ
อืม
จิตอันนึงไปอยู่ที่งาน
ค่ะ
เข้าใจไหมทีนี้มันมันไม่เต็มที่ แต่ถ้าแน่ๆก็เดินกลับไปกลับมาในบ้านนั่นแหละ วนไปวนมาทางทางเดินก็ประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบเก้า เดินพอไปถึงประมาณนั้นแล้วก็กลับตัวกลับตัวก็รู้ว่ากลับตัวแล้วก็รู้ก้าวซ้ายก็รู้ก้าวขวาก็รู้แกว่งแขนซ้ายก็รู้แกว่งแขนขวาก็รู้เนี่ย
อืม
มันร้อนมันคันมันหนาวมันเจ็บมันปวดตรงไหนก็รู้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง รู้แป๊บหนึ่งแค่นั้นเองไม่ต้องรู้มากนะรู้แค่แป๊บแป๊บ
ค่ะ
เนี่ยมันจะได้มี จิตของเรามันถึงจะมีกำลังเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆเดินในทางจงกรมนั่นแหละมันจะได้สมาธิดีกว่าก็ได้เวลาทีนี้นะ
ค่ะ
ตั้งจิตว่าเราจะมา คือการเดินจงกรมนี้มันฝึกจิตให้แนบ มาอยู่กับร่างกายมีสติรู้กายเนี่ยจิตมันถึงจะเป็นสมาธิก็ได้ไหม
ปกตินี่เวลาเราเดินจงกรมเราต้องถอดรองเท้าด้วยไหมคะ
ถอดยิ่งดีเพราะพระพุทธเจ้าของเราก็ไม่ได้ใส่เดินหรอกนะ ก็เหมือนเคารพทางจงกรมบ้างนั่นแหละ
ค่ะ
พระพุทธเจ้าก็พระองค์ก็ไม่ได้ใส่รองเท้าแตะเดิน เพราะในครั้งพุทธกาลพระขนาดพระใส่รองเท้าแตะเดินเนี่ยก็ยังถูกตำหนิโดนห้ามอยู่นะเข้าใจไหม
อืม
เพราะบางทีมันเป็นรองเท้าไม้อย่างนี้นะสมัยก่อนก็มีรองเท้าไม้เวลาเดินมันดังกับกุบกับกุบกับกุบกับไปเลย อยู่ในวัดเดียวกันทีนี้มันไปเสียงไปรบกวนพระรูปอื่นที่นั่งสมาธิอยู่อย่างนี้นะก็เลยถูกห้ามพระภิกษุก็ถูกห้ามไม่ให้ได้ใส่รองเท้าเดินอย่างนั้น
อ๋อ ค่ะ
มันมีเหตุทั้งนั้นนั่นแหละนะ อันนี้ก็มีมีเหตุเรื่องของการใส่รองเท้าเดินก็มีพระพุทธเจ้าก็เรียกไปตักเตือนตักเตือนว่าต่อไปก็อย่าไปใส่รองเท้าเดินนะมันไปรบกวนสมาธิผู้อื่นอย่างนี้นะ
ค่ะ
เนี่ยก็ญาติโยมก็เอาตามพระนั่นแหละเข้าใจไหมล่ะทีนี้นั่น
อ๋อค่ะ
เราก็ถอดรองเท้า มัน เป็นดินอะไรมันขยะแขยงก็รู้ว่ามันขยะแขยง <laughs> ดินนั่น <laughs> ครูบาก็ถอดรองเท้าเดินไปบิณฑบาตทุกวันล่ะ
ค่ะ
แต่ก่อน ครูบาไม่ได้ฝึก มันก็มีเป็นโคลนเป็นอะไรแต่ครูบาเป็นลูกชาวนามันไม่ค่อยมีปัญหากับดินกับทรายเท่าไหร่หรอก
ค่ะ
เพราะมันเคยถอดรองเท้าเดินลุยโคลนลุยอะไรตามไร่ตามนามันก็ไม่มีปัญหา
ค่ะ
แต่ถ้าคนธรรมดาถ้าไม่ได้เคยทำไร่ทำสวนมาอาจจะขยะแขยงกับดินสักหน่อยอย่างนี้นะแต่ก็รู้มันไปด้วยแค่นั้นเอง
อืม
<laughs> แต่ก็ต้องให้เดิน
ค่ะ
ทีนี้เราเดินแล้วกำลังร่างกายของเราเนี่ยมันดีนะเดินจงกรมเนี่ยเดินกลับไปคือมาวันละสามสิบนาทีวันละหนึ่งชั่วโมงร่างกายของเรามันก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนสักเท่าไหร่หรอกเพราะมันแข็งแรงเข้าใจไหมล่ะ
ค่ะ
ออกกำลังทุกวันเดินจงกรมก็เหมือนออกกำลังกายนั่นแหละ แต่มันก็เหมือนอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนออกกำลังจิตไปในตัวถ้าเรามีสติรู้สึกตัวไปด้วยเคลื่อนไหวนะเข้าใจไหมล่ะ ได้ทั้งทางกายได้ทั้งทางใจร่างกายก็ แข็งแรงขึ้นโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนก็น้อยลงจิตใจก็มีสติเพิ่มมากขึ้นมีสมาธิเพิ่มมากขึ้นนะเห็นไหมมันก็ดีอย่างนั้นนั่นแหละ ถ้าไม่ดีพระพุทธเจ้าก็คงจะไม่เดินหรอกเข้าใจไหมล่ะทีนี้นะ <laughs> เราก็ทำเหมือนพระพุทธเจ้านั่นแหละแล้วเราทำทุกวันเสมอต้นเสมอปลายมีเวลาว่างก่อนจะหลับจะนอนช่วงนี้เราปีก็สักหน่อยวันละสามสิบนาทียี่สิบนาทีก็ว่าไปก่อน พอทำทุกวันมันจะเพิ่มของมันเองเพราะเราทำทุกวันแล้วทีนี้จิตของเรามันก็จะ รู้สึกว่าเออยี่สิบนาทีนี่มันน้อยไปนะเพราะมันมีความเพียรเพิ่มเนี่ยมันจะมันจะเพิ่มของมันเองนะเข้าใจไหมล่ะทีนี้นะ
ค่ะ
เมื่อจิตตั้งมั่นสงบดีๆนะทีนี้เขาก็เพิ่มเพิ่มเพิ่ม คือบังคับจิตให้เพิ่มไม่ได้หรอกใหม่ๆนั่นนะแต่มันจะเพิ่มของมันเอง
พยายามบังคับค่ะแต่ไม่มีความสุข
เออ มันไม่มีความสุข
ใช่
แต่เพียรไปเรื่อยแล้วมันจะเพียรเราทำทุกวันแล้วมันจะชินมันจะเพียรของมันเอง
เหมือน เหมือนในใจคิดว่าอยากจะทำค่ะ
อืม
แต่ร่างกายมันเหมือนไม่มีความสุข
อืม
ค่ะ
ไม่มีความ
แต่ถ้าอยากตั้งใจจะทำเนี่ย
อืม
คือถ้าเรานานๆไปวันสองวันเราเราห่างไปอะค่ะ
อืม
ก็อยู่ดีๆก็ ลุกขึ้นมานั่งสมาธิ
อืม คืออย่างนี้นะเราพยายามให้ทันจิตของเราบ้างอย่าไปตามใจมาก ครูบาก็ขี้เกียจเวลาเราจะลุกเดินแต่ครูบาก็ไม่ได้ทำตาม อำนาจของตัณหา
โอ้โยมขี้เกียจค่ะ
ก็ท่านั้นไงเราก็มาขัดใจตัณหานี่ไงถ้างั้นเราจะพ้นทุกข์พ้นยากได้ไง
แต่ถ้า ขี้เกียจ แล้วฝืนมันเหมือนมันไม่มีความสุขอะ
มันต้องฝืนบ้าง
อ๋อโอเค
ครูบาก็ฝืนขัดใจตนเองก็ขัดเข้าใจไหมล่ะทีนี้นั่นถ้างั้นกิเลสตัณหาก็ไม่ลด
อ๋อ
เคยไปอ่านหนังสือติดตำรานี่ข้ามมาอยากอ่านเนี่ยครูบาเอออ่านไปก็ฟุ้งซ่านเราก็ไม่เห็นเกิดดับครูบาก็ขัดจิตครูบามันดิ้นอยู่อย่างเงี้ยไม่ธรรมดานะดิ้นไปดิ้นมาอยากอ่านหนังสืออย่างนี้นะครูบาก็ไม่ทำตามมันอ้าววันแรกก็ทรมานตนเองอยู่
เพราะ ใช่ใจใจหนึ่งอยากอยากจะทำแต่ใจหนึ่งก็ไม่ทำค่ะ
<laughs> เออ ใช่เราต้องขัดบ้าง
แต่โยมคิดว่าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยโยมคิดว่ามันจะไม่ได้อะไร
ได้ขัดสักหน่อยแล้วมันจะหายจากสิ่งที่เราเป็นนี่แหละ
โยมคิดอย่างนั้น
เพราะครูบาก็เคยขัดสามวันค่อยขัดได้อยากอ่านหนังสือเนี่ยต่อไปถ้าขัดได้แล้วกำลังที่มันจะดึงเราออกเนี่ยมันน้อยกำลังลงทีนี้เปลี่ยนธรรมดาแล้วทีนี้นะ
อืม
นะ
อืม
พระกรรมฐานทั้งหลายขัดใจกิเลสทั้งนั้นไม่มีใครไม่ไม่ขัดใจกิเลสหรอกเพราะเราเคยชิน เคยชินกับการติดกับความยึดมั่นถือมั่น
ค่ะ
พอมาฝึกก็เหมือนมาขัดเกลากิเลสนั่นแหละนะถ้าไม่ขัดไม่ขัดไม่เกลามันมันก็คอยไปตามอันเดิมมันเก่าอยู่
ก็โยม
ตลอดไปนั่นแหละ
โยมคิดว่าถ้ามันฝืนอย่างเงี้ยโยมคิดว่าเหมือนทำไปแล้วไม่ได้อะไรมันก็เลยเลิก
มันไม่อย่าอย่าไปเอาความคิดเข้าไปไว้ทางหน้า เข้าใจไหมล่ะความคิดของคนทั้งหลายย่อมเข้าข้างตนเองอยู่แล้วย่อมไปในทางสบายอยู่แล้วเข้าใจไหมนี่ครูบาจะบอกครูบาก็คิดเช่นนั้น
อ๋อ ค่ะ
แต่ก่อนครูบาก็คิดว่าเราจะไปแล้วมันขัดตนเองเราจะไปทำทำไมก็เพราะครูบาปล่อยให้มันตามที่มันคิดนั่นแหละมันถึงไม่ได้อะไรสักอย่าง พอมาขัดมันบ้างขัดไปขัดมาตอนแรกมันก็อึดอัดอยู่เอาไปเอามามันก็คลายความอึดอัดไปเรื่อยเพราะเราขัดอยู่ทุกวัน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 
อืม ค่ะ
เนี่ยถ้าไม่หัดไม้มันแข็งไง <laughs> ถ้าไม่ดัดมันก็อ่อนไม่เป็น อ่าไม้แข็งจะทำให้เป็นไม้อ่อนทำให้เป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ได้ยังไงมันต้องขัดต้องดัดอยู่ตลอดเข้าใจไหมล่ะ
ค่ะ บางทีโยมถึงขั้นซื้อกาแฟมากิน เพราะว่าไม่อยากให้ตัวเองนอนคือไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะตอนกลางวัน
อืม อืม
ไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
เราพอช่วงบ่ายสามบ่ายสองบ่ายสามเนี่ย
อืม
คือแดดมันไอ้นี่แล้วเราเปิดม่าน
อืม อืม
ที่ห้องไว้อะมันก็เริ่มง่วง
ครูบาก็ฉันกาแฟ
ค่ะ
บางทีง่วงก็ก็ฉัน
โยมก็กินกาแฟเลย
ฉันแล้วก็พอได้สู้ต่อครูบาก็ได้
อ่า ค่ะ
<laughs> ก็ทำอย่างนั้นแหละ
ก็จะประมาณแบบแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก
แต่
ทำได้สักครึ่งชั่วโมงนะ
แต่แต่ตอนแรกก็ฉันกาแฟอยู่จิตมันยังไม่สงบมันตั้งมั่นดี
ค่ะ
หลังๆมาไม่ฉันก็ได้ถ้าจิตเป็นสมาธิเนี่ยมันจะไม่ง่วงของมันเนี่ยเข้าใจไหมล่ะ
อืม
ตอนแรกก็ใช้กาแฟเป็นเครื่องกระตุ้นก่อน
ค่ะ
เอาไปเอามาฝึกทุกวันจิตสงบสงบแล้วกาแฟไม่ฉันก็ได้มันเพราะมันไม่ง่วงอยู่แล้วนะนะเข้าใจไหมล่ะทีนี้นั่นแต่พอจะมาถึงจุดที่มันไม่ง่วงได้ก็ต้องฝึกทุกวัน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 
อืม
เนี่ย
แต่ตอนทำงานก็ไม่ง่วงนะคะมาง่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่เราไม่มีอะไรทำใช่
<laughs> ตอน ก็มาง่วงตอนที่ภาวนาเนี่ยแหละก็เหมือนมีมารดลใจมีมารกวนใจอยู่นั่นนั่นแหละเข้าใจไหมล่ะ
จริงค่ะหนูง่วงตลอดเลย โดยเฉพาะหลังเที่ยงอะ
อืมเราก็ต้องขัดใจมันบ้างขัดใจมันบ้างมันก็มีปฏิบัติก็มีมารทำให้เราง่วงก็มี
จะง่วงตลอดเลย
กิเลสตัณหาทำให้เราง่วงก็มีเพราะสิ่งเหล่านี้มันอย่าออกจากกองทุกข์ไงเข้าใจไหม
อืม เพราะโยมจะง่วงตลอดเพราะโยมจะอยู่แต่ในห้องไงคะ
อืม อืม
แล้วมันเห็นที่นอนอะ
เดินเดิน <laughs> ง่วงก็เดิน <laughs> ครูบานี่ใช้น้ำนะบางทีมันง่วงมากพอง่วงใช้น้ำล้างหน้าให้มันให้ให้มันสดชื่นขึ้นให้มันนั่นบางทีครูบาก็มองไปเสียงสว่างบางทีมันง่วงอยู่ในทางจงกรม
อ๋อ
ละจะหลับในทางจงกรมให้ได้ก็มี บางทีครูบาถึงขนาดมันง่วงมากครูบาถึงขนาดใช้ฝ่ามือนี่ตบหน้าตนเองนะ กว่าเพื่อจะมันให้มันหายง่วง
อืม
<laughs> แต่มันก็หายได้แป๊บหนึ่ง มันก็ง่วงอีกแต่ครูบาทำไงล่ะครูบาก็เอาละง่วงก็ง่วงเดินอย่างนั้นแหละเดินไปเดินมารู้สึกตัวบ้าได้บ้างไม่ได้บ้างช่วงไม่มันง่วง
อืม
ต่อแต่พอเราเดินไปเดินมารู้สึกตัวได้บ้างไม่ได้บ้างแต่สติเรามาตลอดมาตลอดมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆทีนี้จิตเราเป็นสมาธิเข้ามาดิหาความง่วงหายหมดทีนี้นั่นพอมันได้สมาธิจริงๆแล้วความง่วงก็หายหมด
อืม เหมือนเวลาโยมปวดหัวอะ
อืม
ถ้าเราโฟกัสที่การปวดหัวก็จะปวดปวดนะคะ
เราอย่าไปสนใจมันมาก
แล้วโยมก็เลยท่องท่าสักพักหนึ่งเอาหายปวดเฉยเลย
อืม ปวดก็รู้ว่าปวดแล้วก็ไม่เอาใจมาอยู่ที่ธาตุท่องธาตุอย่าไปสนใจมันมากแล้วมันก็หายไปอย่างนั้น
ค่ะ ใช่ ใช่
เข้าใจไหมล่ะ
คือถ้าปวดนี่คือมาโฟกัสที่ปวดท้อง
ถ้า คือเราถ้าเราเอาจิตไปสนใจมันมากมันก็ทำให้เราปวดมาก
ใช่ค่ะ
<laughs> ถ้าเราไม่สนใจซะเลยเนี่ยมันจะมันคล้ายว่ามันลืมไปแล้วหายไปแล้วอย่างนี้นะ อย่างครูบาเดินธุดงค์อย่างนี้ครูบาก็เมื่อยก็ครูบาก็รู้ว่าเมื่อยก็เอาจิตไม่คล้องกับมัน ขาแตกเล็บออกเนี่ยเล็บหลุดทั้งสามเล็บเนี่ยเดินมาจากขอนแก่นมาเชียงรายเนี่ย
อืม
ขานี่แตกนะเดินมา
เดินมาเลยเหรอคะ
เดินมา
โอ้
ใช้เวลาสี่เดือนครึ่งเกือบห้าเดือนนะครูบามานี่นะ
แล้วครูบานอนยังไงอะคะ
นอนตามป่าปรากฏเอา ตามป่าตามเขานั่นแหละ
อ๋อ เหรอคะ
อืมให้ครูบาก็ทนเอานะ
แล้วมีพวกสัตว์อะไรเงี้ยมาไหมคะ
ก็มีก็สัตว์ธรรมดานี่แหละแต่ถ้าเราเข้าไปป่าลึกๆมันก็คงจะมีสัตว์ใหญ่บ้างละ
งูอะไรเงี้ยค่ะ งูอะไรเงี้ย
งูน่ะมีอยู่
อ๋อ
ก็ทนเอางั้นแหละขัดเอาถ้างั้นมันจะสู้กิเลสตัณหาได้ยังไงหรอ <laughs> ครูบาก็ฝึกเอาดิเออก็จะมา
ค่ะ
อันนั้นอันนี้ได้ก็จะทำให้ความคิดความหวานลดลงเป็นได้ก็ก็ขัดเอานั่นแหละขัดใจกิเลสเราไม่ตามใจมันแค่นั้นเอง
ค่ะ
ถ้าเราไม่ขัดมันก็ตามใจตลอดทุกภพทุกชาตินั่นแหละ
ค่ะ
นะโยมเกศนะต้องสู้สักหน่อย
เดี๋ยวจะลองไปขัดดูค่ะ
ขัดใจสักหน่อยเขาเรียกว่าขัดเกลากิเลส ไปฟังธรรมหลวงปู่หลวงตาท่านก็ขัดเหมือนกันนั่นแหละท่านไม่ได้สบายไปตั้งแต่แรกหรอกเข้าใจไหมล่ะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าฟังบางทีโยมง่วงจริงๆโยมก็เปิด
พระพุทธเจ้าของเราก็สู้นะ
YouTube ฟัง
อืมอืมใช่
เพราะว่าถ้าอ่านหนังสือเนี่ยยิ่งง่วง
อืม
ถ้าอ่านเอาเอาหนังสือของหลวงพ่อไปค่ะ
อืม อืมอืม
นั่งอ่านเนี่ยถ้ามีเวลาก็อ่านทีละบท
<laughs> เออ
ทีละบท แต่แต่ก็ง่วงถ้าอ่าน
ก็มีแต่ขัดทั้งนั้นมีแต่สู้ตายทั้งนั้นแหละครูบาอาจารย์รุ่นไหนๆก็แล้วแต่
ค่ะ
จะทำให้จิตสงบไปถึงมรรคผลนิพพานก็มีแต่ธรรมะฟากตายทั้งนั้นแหละไม่ขัดไม่เกลามันก็ไม่พ้นหรอก
ค่ะ
เพราะเราเคยติดติดแล้วทีนี้มันเคาะมันดึงเรานิดนึงเราก็จะไปกับมันเองมันก็เป็นดึงของเรามันก็ดึงเราอยู่อย่างนั้นนั่นแหละถ้าไม่ขัดไม่เกลามันนะเข้าใจไหมล่ะทีนี้นั่นต่อไปก็ให้ฝึกทีละขัดเกลาบ้างง่วงก็ไปใช้น้ำล้าง
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
<laughs> ฝึกแล้วก็เดินจงกรมบ้างเริ่มตั้งแต่เริ่มใหม่ๆนะโยมเกศนะเอาสักสิบยี่สิบนาทีก่อน
เดี๋ยว ค่ะ
แล้วทีนี้โยมเกศทำทุกวันทุกวันทุกวันเดี๋ยวจิตของโยมเกศจะมีมันจะมีความเพียรขึ้นมาเองเข้าใจไหมล่ะพอมันมีความเพียรมันจะเพิ่มเวลาของมันเองเข้าใจไหมล่ะทีนี้นั่นโดยที่เราก็
ค่ะ อืม
ตอนแรกเราก็ฝึกฝึกฝึกไปก่อนมันขี้เกียจก็ไม่ต้องไปทำตามมัน
ค่ะ
มันจะไม่เดินโอ้ไม่เดินหรอกขี้เกียจอย่างนี้มันรู้สึกขี้เกียจก็อย่าไปทำตามความขี้เกียจเข้าใจไหมล่ะให้เราขัดใจมันบ้างแล้วเราก็ไปเดินสักหน่อยมันจะ
ค่ะ
มันจะเป็นนั่นของมันเองมันจะชินของมันเองหรอกทีนี้นะมันเหมือนกับว่าเหมือนไม่ได้บังคับแล้วทีนี้นั่นถ้ามันเป็นปกติธรรมชาติคือเพียรเพียรเสมอต้นเสมอไปมันจะเป็นปกติเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาของมันเองโดยที่เราก็ไม่ได้ไปบังคับอะไรมันสักอย่างเข้าใจไหมล่ะทีนี้นะใหม่ๆก็เหมือนว่าฝืนหน่อยบังคับหน่อยแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
เพราะกิเลสตัณหามันดึงแต่ให้เราขี้เกียจนั่นแหละ <laughs> มันไม่ชวนเราไปเพียรสักทีหรอกเข้าใจไหมล่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> ส่วนมากดึงแต่เราไปหาทางที่มันขี้เกียจขี้ค้านไม่ภาวนาโน่นกิเลสตัณหามันพาไปอย่างนั้น
ค่ะ
มันมี สักครั้งไหมหรือว่ามีบ่อยๆไหมที่ว่าไปภาวนาเถอะไปภาวนาเถอะมันบอกอย่างนี้ไหมบ่อยๆมันไม่ค่อยมีนะ
ค่ะ
มันมีแต่บอกเราอ๋อไม่ต้องมันบอกแต่เราไปขี้เกียจขี้ค้านนั่นใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เออมันเป็นเช่นนั้นเนี่ยมันคือกิเลสตัณหามันเป็นอย่างนั้นนั่นแหละนะ
ค่ะ
เนี่ย เอานะ
ถ้าวันไหนมารับศีลใช่ไหมคะ
อืม
กลับไปอ่ะจะตั้งใจค่ะ
อืม
แล้วพอออกจากศีลแล้วเนี่ย
<laughs>
คือก็ตั้งใจว่าจะทำแต่
เออ
ความขี้เกียจมันมีมากกว่าแต่ว่าถ้าวันที่มารับศีลแล้วเนี่ยกลับไปเนี่ย
เออก็ใช่นะเออก็ได้
ก็จะไม่ค่อยกล้าขี้เกียจเพราะกลัวกลัวบาป
ก็ใช่นะไงก็ใช่นะไงล่ะ
แต่พอออกจากศีลแล้วเนี่ยความขี้เกียจมัน
เออ
มันมากขึ้นนะคะ
เรามีข้อบังคับน้อยไป
ก็เลย ก็เลยว่าเสาร์อาทิตย์ถ้าหากว่ามีเวลาจะต้องบังคับตัวเองโดยการมารับศีลเพื่อที่จะ
เออ นี่แหละที่ครูบาบอกให้ ญาติโยมเขาปฏิบัติถือศีลเนี่ยครูบาบอกว่าให้เริ่มก่อน
ค่ะ
อ่าทำไม่ได้ทุกวันก็ให้เริ่มเดือนหนึ่งเอาสักสองครั้งก่อนวันพระวันศีลรับไปก่อนถ้าเรามีความตั้งใจจิตของเรามันมีความสามารถเพิ่มมากขึ้นก็เพิ่มเป็นสี่วัน
ค่ะ ค่ะ
วันโกนวันพระใช่ไหมล่ะข้างขึ้นข้างแล้วก็ให้ไปทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยก่อน
ค่ะ
พอจิตทำประจำประจำแล้วทีมันจะเพิ่มของมันเองทีนี้นั่น
ค่ะ
เออเราทำเดือนหนึ่งได้สี่วันเราเพิ่มไปอีกสักหน่อยเนาะนะมันจะเพิ่มของมันเองแต่ใหม่ๆเนี่ยจะไปบังคับทำให้จบเลยทีเดียวเนี่ยเอาตลอดชีวิตเราไม่ได้หรอก
อืม ค่ะ
เออเพราะจิตมันยังมีกิเลสดึงออกอยู่ก็ต้องให้เริ่มวันละให้เริ่มรักษาศีลเอาวันหนึ่งก่อนนะสองวันก่อน <laughs> ไปเรื่อยๆทำอย่างนั้นไปเรื่อยพอจิต เคยรักษาศีลดีแล้วทีนี้มันก็จะมีความแก้วกล้าองอาจมีความเพียรเพิ่มขึ้นเองแล้วก็เพิ่มสามวันสี่วันห้าวัน
ค่ะ
บางคนถ้าได้ดีเต็มที่แล้วทีนี้นะเอาละเรารักษาได้ประมาณนี้เขาสมทานตลอดชีวิตก็ยังได้เลยทีนี้นะเข้าใจไหมล่ะเนี่ย
ค่ะ
มันก็ต้องเริ่มไปทีละเล็กทีละน้อยเริ่มจากจุดเล็กๆน้อยๆไปก่อนไม่ใช่ว่ามาแรกๆก็ทำจุดใหญ่ๆเนี่ยมันก็ทำไม่ได้หรอกเข้าใจไหมล่ะ
ค่ะ
เหมือนครูบาให้โยมกฤษเอ่อโยมเกต
ค่ะ
ไป เทาะไปเดินจงกรมมากครูบาก็ให้เริ่มจากสิบนาทียี่สิบนาทีไปก่อนก็ได้ไหมล่ะเอาตามกำลังจิตที่เรากำลังตอนที่มันตอนนี้ทำมันทำได้ก่อนก็ได้ไหมล่ะพอมันมีความเพียรเพิ่มมาขึ้นแล้วก็เพิ่มไปเอา
ค่ะ ค่ะ
ต่อจากสิบก็เป็นยี่สิบ ยี่สิบนาทีก็เป็นสามสิบเป็นชั่วโมงสองก็แล้วแต่โยมเกียรติให้มันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ไปเรื่อยๆเหมือนมีความเพียรทำไปเรื่อยๆจากน้อยไปหามากเข้าใจไหมล่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ทำซะเลยไม่ทำซะเลยมันก็ไม่ทำสักทีละเข้าใจไหมล่ะทีนี้นั่น
ค่ะ
ต่อไปก็จะเข้าใจครูบาเองว่ามันเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติมันไม่ได้ฝืนก็จะรู้ชัดว่ามันไม่ได้ฝืนเข้าใจไหมล่ะทีนี้นั่น ใหม่ๆก็เหมือนฝืนเลยแต่ฝืนไปก่อนฝืนสักเล็กสักน้อยไปก่อนเดี๋ยวมันจะดีขึ้นตามลำดับตามขั้นตามตอนของมันเอง
ค่ะ
นะ เอาแค่นี้ก่อนเด้อ
ค่ะ
<laughs>